อย่างดีมากมีร่มกลางและตอนนี้นะคะ วีเจนมสดก็ได้อยู่กับน้องๆผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรี 2025 แล้วนะคะ พาน้องๆมาซ้อม blocking กันนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็น้องๆทานของว่างนะคะ ที่บ้านสุขาวดีนะคะ เตรียมไว้ให้กับน้องๆนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ บอกเลยว่าบ้านสุขาวดีเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับ ทาง Miss Grand ชลบุรีด้วย Miss Universe ชลบุรีด้วย และยังจะเป็นสปอนเซอร์ของ MU ใหญ่แล้วก็ Miss Grand ใหญ่ด้วยเธอมันโซจึ้งมาก ฉันจะบอกให้นะคะ ทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะคะ ไปกินอาหารกันดีกว่า ไปดูว่าน้องๆกินแล้ว enjoy eating กันขนาดไหนนะคะทุกคนแม่กินอะไรคะลูก ว้าว น่ารักมากเลยเนาะบ้านสุขาวดีอ่ะ มีของไว้ให้เราด้วย จริง จึ้งเกิน ว้าย ยิ้มสวยๆให้คุณแม่หน่อยค่ะ สาวๆนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะลูกกินอะไรดี
เค้กเลยค่ะแม่
ว้าย มันโซจึ้งเค้กที่นี่เขาอร่อยจริงนะ เลิศ จึ้งมาก ว้าวปานแอบกินอะไร แอบหยิบอะไรอยู่คะ
หยิบเป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ
ว้าว
ค่ะแม่
น่ากินเนาะ
น่ากินมากเลยเข้ามาแล้วแบบ
เนาะก่อนซ้อมก็เราก็ต้องมา enjoy eating กันก่อน เลิศ วายวายเราเห็นคนนี้เขาทำอะไรอยู่อ่ะ วันนี้เขาเป็นแบบสาวโคเรียโคใจหรอหรือยังไง
ตกใจวันนี้มาใน ถ่ายอันนี้
ลุกอะไรคะลูก ลุกนั่ง เออ นี่คืออาหารว่างผลไม้นะคะ ที่ทางบ้านสุขาวดีนะคะ ทุกคน เตรียมไว้ให้กับผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรีนะคะ ดูดิ ว้าว น่ากินมากเลยอ่ะ ลูกสาวกินอะไรคะ
ลูกสาวเอาทุกอย่างอย่างละอันเพราะว่าลูกสาวอยากจะรีวิวเหลือเกินว่า
ว้าย
เอ้ย
มันโซจึ้งเนาะเธอ จริงจริงเนี่ยดูสิ มันสุดยอดมากเลยอ่ะ มัน breakfast อ่ะ ดูโอ้ยน่ากินมาก
เอาเธอเอาอะไรอ่ะ
โอ้โห มีกาแฟรองรับด้วย เดี๋ยวไปดูน้องๆ enjoy กันปลาอ้ามเนอะ อ๋อ อร่อยไหมอร่อยไหม เลิศเกินไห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 นพระพลอยอ้ามให้แม่ดูสิอ้าวอร่อยมาก ไหนไหนเค้กอ้ามสิคะ เค้กกินอะไรคะเนี่ย ขนมเค้กเหมือนกันอายายแคร์ยังไงยายแคร์กินอะไรขนมปัง มาอร่อยจริงนะเธอระวังนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ final แล้วนะเออ ระวังน้ำหนักให้ดีนะคะ ยังไงลูกสาว กินหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวบอกให้
ว้ายเธอทานส้มเธอเป็นนางเอก เออ ยังไงยายของขวัญไรหรอ ของขวัญไลฟ์อยู่หรอ ของขวัญออกแล้ว
ทุกอย่างอย่างละชิ้นเพราะว่าขวัญอยากจะรีวิวทุกอัน
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟเออชีเสิร์ฟ
อันนี้นะคะถ้าใครเครียด
ก็ชาเนาะ
กดดันจากการประกวดก็กินชามะลิ
เออ
ทำให้หายเครียด
เลิศ
พึ่ง
ทุกคนกินขนมเค้กสตรอเบอรี่กันหมดเลยอ่ะ
เพราะมันน่ากิน
อยาก
จริงมันน่ากินจริงนะทุก่คนดูดิ
นะคะคุณแม ขนมเค้กสาวสวยชอบกินกันหมดเลย
จริง เนาะปา enjoy กันลูกขออนุญาตกินเค้กอันนี้นะคะ ทุกคนมันน่าทานมาก มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนด้วยทุกคน แต่ใดๆอ่ะหนูจะคีบมันจะคว่ำหรือเปล่าอ่ะอ๋อลุ้นกันนะคะ นี่ เออไม่คว่ำเลิศ หนูเก่งปะ หนูเก่งนะ บอกเลย อันนี้อีกหนึ่งชิ้นแล้วกัน นี่ นี่ โอเค ไปกินค่ะทุกคน ก็ไดเอทอยู่ แต่ก็พอมันเห็นแล้วมันน่ากินมากเธอ ฉันก็หยุดไม่ได้ มันก็ต้องกินปะ มากิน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  นี่ สตรอเบอรี่อร่อยมากเลยอ่ะ ทุกคน อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่กินผักไม่กินผลไม้ บางอย่างผลไม้ แต่กินขนมหวาน
และ
มาเลยของหวาน
ตามมาด้วยชามะลิ เห็นน้องบอกว่ากินแล้วแบบว่า
กินขนมหวาน
เวลาเราเครียดๆอยู่มันจะแบบผ่อนคลายลอง
เป็นคนชอบกินขนมหวานมาก
ดู
ยอมใจเลยกินขนมหวานที่ยอมใจ งั้นไม่ไป
ไม่ขมอร่อยอ่ะ ชามะลิ
กดดันตัวเองว่าต้องกินเยอะ จะไม่ไปเด็ดขาด บุฟเฟ่ขนมหวานไม่ไป
อร่อยทุกคน
ขนมจันอะไรไม่รู้
แล้วสวัสดีค่ะลูกสาวยังไงคะ
วันนี้มัน
enjoy หรือยัง enjoy eating หรือยัง
ไม่โอ๊ยหนีหล่นแล้วแม่
ว้า ยไม่นิ่ง
อะไรหล่นนะ
ทำไมเราอยู่ด้วยกันมันต้องโบ๊ะบะตลอดเวลาเลยอ่ะ
โอ๊ย ไอ้อย่าบงได้ไหม
เออ
ไอ้กินอะไรรีวิวนี่ชิ้นไหนตอนนี้
นี่ขนมเค้กนี่สตรอเบอรี่ดีอร่อยมากเลย แต่ยังไม่ได้กินนะ อร่อยแล้ว
อร่อยไปก่อน
เออ ไป enjoy ลูกไป อันนี้คือผลไม้ค่ะทุกคนมีชมพู่กับส้มค่ะทุกคน
ขนมหวานพี่บอยอร่อยนะเจ้าดังบางลำพู
ชมพู่หวานมาก ทุกคน
ไม่หรอกทำเอง
ส้ม อร่อยอ่ะ
อร่อยตาหยี
หวานมาก
หวานมาก อร่อยตาปิด
ขอบคุณบ้านสุขาวดีด้วยนะคะ และนี่คือน้ำส้มนะคะทุกคน
ส้มกับกาแฟตีอะไร เป็นกาแฟส้มเข้าไปแล้วก็ขยับ
หวานสดชื่นมาก น้ำส้มนางเอก และน้องๆก็มากันที่บ้านสุขาวดีค่ะทุกคนเดินชมภาพศิลปะที่อยู่บนกำแพงนะคะทุกคนซึ่งเป็นศิลปะบนเรือนร่างของผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะทุกคนนะคะ สวยมากบอกเลยนะคะทุกคน ใครมาที่นี่นะบอกเลย คือเป็นบ้านที่ร่มรื่น แล้วก็ร่มเย็นมากๆค่ะทุกคนค่ะ ร่มรื่นแล้วก็ร่มเย็นมากบอกเลยที่เนี่ยแบบ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน
สดชื่นมากจริงๆ อากาศไม่ร้อนเลยทุกคนถึงแม้อากาศภายนอกจะร้อนนะ แต่ภายในเนี่ยตอนเดินมาเนี่ยไม่ร้อนเลยทุกคนนะคะ นี่เดี๋ยวน้องๆจะถ่ายนะคะ ทุกคนถ่ายภาพนะคะ ว้าว ว้าว สวยมากแต่ละคน สวัสดีบ้านสุขาวดีด้วยนะคะ ว้าวสวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรี 2025 มาแล้วนะคะ ที่บ้านสุขาวดี ว้าว Welcome น่ารักกันมากเลย Welcome Welcome สู่บ้านสุขาวดีนะคะ นี่แหละสุขาวดี น้องๆก็ชมนะคะ ภาพศิลปะนะคะ ที่อยู่ตรงกำแพงของบ้านสุขาวดีนะคะ สวยมากจริงๆ น้องก็ตกแบบตื่นตาตื่นใจกันมากทุกคนกับบ้านสุขาวดีนะคะ บางคนก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ทุกคน ดูภาพวาดสีสวยมาก นะคะ น้องเค้กยังไงคะ ภาพวาดสวยไหมลูก สวยเนาะ แบบมันเป็นศิลปะอะคนอาจจะมองว่ามันอาจจะแบบมีความโป๊แต่แบบจริงๆแล้วมันคือศิลปะบนเรือนร่างของผู้หญิงอะ เนาะสวยเนาะ เมื่อกี้นี่ติดเพชรอะอยากใส่เนาะ ชุดว่ายน้ำแบบนี้ไหมลูกแบบ สับๆเนาะ ว้าวผมลดมากอะ สวยมากทุกคน สวยจริง นี่บ้านสุขาวดีค่ะ
สวัสดีบ้านสุขาวดี
เย้ โอเคคือมีความอลังการมาก เขาต้อนรับอย่างดีมาก มีร่มกลางให้ประดุจเจ้าหญิงนะคะทุกคน บ้านสุขาวดี โอ้ my god ทุกคน น่ารักมากอ่ะ ปฏิบัติกับนางงามแบบดีมาก หนิงเป็นไงบ้างมาที่บ้านสุขาวดี เหมือนบ้านหลังที่สองของเราไหม
ใหญ่โตมโหฬารมาก
จริง ยิ่งใหญ่จึ้งมาก แล้วแบบร่มรื่นเนาะ ร่มเย็นอะ
เอาดีพวกความจริง
นี้เราอยู่ในลิฟต์นะคะ ของบ้านสุขาวดีเธอ ลิฟต์แก้ว
กดเลยลูก
สวยมากเธอ มากี่ครั้งก็สุขใจจริงๆกับบ้านสุขาวดี
ไม่ได้ยินไม่ได้
ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะเห็นนะโมเจ้าแม่กวนอิมทันทีเลยค่ะทุกคนสำหรับบ้านสุขาวดีนะคะทุกคน มันจึ้งมากดูสิวิวสวยมาก วิวสวยมากเลยอ่ะ นี่คือบ้านสุขาวดีทุกคน มาไหว้ขอพรได้นะคะ สงบสุขร่มรื่นมาก สวยมากลูกแม่ โอ้โห แต่ละคนสดใส มาที่นี่บอกเลยว่าจะสุขใจอย่างแน่นอนเนาะสุขใจ ผลไม้คนละชุดได้เลย ถวายเข้าไปถวายด้านในนะคะ กับเจ้าแม่กวนอิมนะคะทุกคน ความยิ่งใหญ่ของบ้านสุขาวดีค่ะทุกคน สหอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะทุกคนค่ะ ดูน้ำตก โอ้ยเธอ มันยิ่งใหญ่มาก และสวยมากๆเลยทุกคน อย่างกับพระราชวังอ่ะ แก และด้านนู้นคือทะเลแก สวยมาก และคิดดู มันจะกี่พันล้าน กี่หมื่นล้าน กี่แสนล้านราคา โอ้โห สุดๆมากเลยทุกคน ใครได้มาคือแบบสุขใจจริงๆ โอ้ทุกคน วิวทิวทัศน์สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ number one สุขาวดีค่ะ เจ้าแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยทุกคนนะคะ น้องๆก็เข้ามาด้านในหูด้านในเย็นมาก ด้านในเย็นแล้วก็ร่มรื่นมากเลยอะทุกคนมันแบบมีความเย็นฉ่ำอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูกเลย จริงๆค่ะ เขาก็แนะนำวิธีการไหว้นะคะ ทุกคนกับน้องๆนะคะ ว่าเราต้องไหว้ขอพรยังไง น้องๆก็เข้ามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่บ้านสุขาวดีแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนขอพรกันนะคะ ทุกคนอยากขอพรอะไรก็สามารถขอพรได้เลยนะคะ จากคลิปนี้เลย ขอให้สมหวังนะคะ มาขอพรกันค่ะทุกคนอยากขอพรอะไรนะคะ สามารถขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่บ้านสุขาวดีได้ค่ะ ซึ่งน้องๆผู้เข้าประกวด Miss Universe ก็กำลังนั่งขอพรกันอยู่เลย ตอนนี้ก็น้องก็เอาของถวายเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะคะทุกคน ค่อยๆทยอยถวายกันเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ท่านประทานพรให้นะคะ พี่หนิงขอพรแล้ว ก็กำลังเขียนขอพรนะคะ ขอพรขอพรมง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  เนเน่ขอพรเขียนภาษาจีนด้วยอ่ะ เยป่านเขียนภาษาจีนด้วยอ่ะแม่แปลไม่ออก
แม่ทักปุ๊บหนูลืมเลยว่าตัวไอ้เขียนยังไง
<laughs> เนเน่ขอพรอะไรอ่ะ แอบซูมเข้าไป เดากันเอาเองนะคะ เอาแล้วเอาแล้วขอพรกันแล้วหนึ่ง วิ อ่านไม่ออกนะคะตอนนี้ พรอะไรก็ไม่รู้นะคะน้องกำลังเขียนแล้วค่ะโอ้โหตั้งใจอธิษฐานมากกับการขอพร ดีแอบดูแอบดู เยแคร์ขอพรอะไรนะ เธอ ศักดิ์สิทธิ์มากนะที่เนี่ยเธอเอาแอบขอพรอะไรกันคะลูก
ขอให้มีโชคมีลาภ
โอ้น้ำตกด้วยไหม มันต้องมาพร้อมกันเนาะ
ไม่ส้มตำเลย
ขอพรอะไรคะลูกหูยาวมาก
มีงานเยอะๆ
โอ้ยสมหวังนะคะลูก ที่เขียนขอพรนะคะทุกคนก็จะมาแขวนไว้ตรงนี้นะคะทุกคนนี่ ใครขอก็มักจะสำเร็จมากๆเพราะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นยังไงแคร์
อุ้ย
ได้เลยลูก
ได้ดีมากแม่เขาบอกว่าหนูจะมีความสัมพันธ์โรแมนติกใหม่
ว้ายเลิศค่ะทุกคน ที่ทุกคนขอพรก็จะมาแขวนไว้ตรงนี้นะคะนี่นะคะ รูปของท่านประธาน หรือเจ้าของบ้านสุขาวดีนะคะทุกคน พูดถึงประวัติของบ้านสุขาวดีนะคะ สวยมากทุกคน ภาพวาดนะคะ ทีมผู้บริหารนะคะถ่าย รูปร่วมกับผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรีนะคะ ที่บ้านสุขาวดี และอันนี้นะคะคือดอกบัวพระราชทานนะคะจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทุกคนที่พระราชทานนะคะให้กับบ้านสุขาวดีนะคะทุกคนค่ะ นี่สวยงามมาก สวยงามและงดงามมากๆจริงๆค่ะทุกคน ก็มากราบสักการะ พระบรมรูปนะคะ
ไม่ต้องนั่ง
ร.5นะคะทุกคนสวยมาก
เมื่อกี้พี่
ความหรูหรานั้นนะคะทุกคน ที่สุดค่ะ ที่สุดของความหรูหรา สวยมากทุกคน มันเป็นประติมากรรมที่แบบ มีมูลค่าแบบ มหาศาลนะทุกคนที่บ้านสุขาวดี ไม่ได้เปิดให้เข้ามาง่ายๆนะคะทุกคน พูดเลย ท่านประธานนะคะ ก็มากันที่ Open Hall นะคะของบ้านสุขาวดีพัทยาค่ะทุกคนน้องๆมา รีวิวอาหารนะคะ บอกเลยว่าสดสะอาดใหม่มาก รีวิวอาหารกันแล้วค่ะทุกคนที่นี่มีอาหารแบบครบครันมากเหมาะสำหรับทัวร์มากๆเลยค่ะทุกคนน้องๆก็กำลังรีวิวอยู่บอกเลยว่าสดสะอาดมากนะคะ ของบ้านสุขาวดีอ่ะ จึง รีวิวอาหารแล้ว น้ำลายไหลกันแล้วนะสิลูกสาว อาหารมันน่ากินเวอร์ ทุกคนสดจึงมาก ยิ่งใหญ่มากนะคะ การต้อนรับของบ้านสุขาวดีนะคะ ว้าวพี่ๆมาต้อนรับด้วยนะคะ พี่ๆนางโชว์ที่นี่นะคะ สุขาวดีฮอลล์นะคะทุกคน
สวยมาก
ว้าว ลาตการตามากนะคะ ที่ทางบ้านสุขาวดีนะคะ จัดไว้ต้อนรับนะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรีโซจึงมากฮอสุขาวดี Hi สวัสดีค่ะ ว้าวโซจึงมาก ว้าว สวัสดีค่ะ สวยมาก และตอนนี้นะคะน้องๆผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรีก็พักทานข้าวเที่ยงนะคะที่นะคะบ้านสุขาวดีจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ซึ่งวีเจนมสดก็นี่เลย โอ้ my god หนักมากเธอ นี่ค่ะ ฉันกินหรือฉันอะไรงงไปหมด ก็คืออยากรีวิวว่ามันรสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็ตักไปหมดเลย คืออาหารเที่ยงนะคะทุกคน ว้าว อาหารเที่ยงน่ารับประทานมากเลยนะคะทุกคน ว้าว ว้าว น่าทานมากเลยอ่ะ ว้าว น่าทานมาก ยังไงคะลูก ทานอะไรคะ
เปรี้ยวหวานเหมือนกับเราอะ
ว้าว ถ้าภาษาอังกฤษมันคืออะไรคะลูก
Sweet and sour อันนี้คือปลาหรือเปล่า
Chicken ปะ
Chicken น่าจะเป็น chicken
เออ ว้าว Spicy ปะ ไม่น่าจะเนาะ นี้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหม เพราะว่ามันจะ final พรุ่งนี้แล้ว
เราก็ต้องเสริมโปรตีนเข้าไปเยอะ
ใช่ไหมคะ เลิศเกิน
ๆขาหมูค่ะ พูดเล่น
แรงเกินนะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ
นั่งดูเขา
เดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันนะคะทุกคน
ซ้อมอ่ะ
นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ
ขนาดมัน outdoor
ชิมชิมชิมรสชาติกันค่ะทุกคนว่ารสชาติเป็นไง
มันไม่มีรั้วมันก็เข้าไปนั่ง
ประเด็นคือเขาอยากนั่ง
อร่อยมากเลย
เขาอยากนั่งดูนานๆ เพราะว่าถ้าไม่นั่นเขา
อาหารที่บ้านสุขาวดีนะคะทุกคน
ซึ่งเขาก็แบบอยากดูนานๆ
ก็มีพะโล้นี่
เขาก็ซื้อค่ะ
พะโล้
แล้วซื้อเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
เดี๋ยวลองชิมพะโล้ดูนะคะทุกคนพะโล้รสชาติเป็นยังไงเอ่ย
มันหน้างาน
ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง
เรื่อย
ฝรั่งมันไม่ใช่คนไทยไง
ใส่น้ำเข้าไป
ๆเขาคิดว่าเหมือนมาดูโชว์
ก็มีเดี๋ยวโอเคจะมี โชว์
เดี๋ยวเคมจะไปตีลังกาโชว์
อร่อยมาก และแกงส้ม
แต่แบบก็สนุกดีเนอะวันนั้นอะแต่ก็วุ่นวือใช้ได้
ครั้งนี้คนจะมากกว่าเดิมเพราะว่าสื่อจะมาช่วยทำงาน
สื่ออ๋อสื่อไม่เป็นไรเราเป็นช่างภาพ
และตรงนี้ก็มีผลไม้ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่อู้ผลไม้สดๆเลยทุกคนค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปทานผลไม้กัน เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ทานผลไม้ต่อได้เลย และเรากินอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มาทานผลไม้กันต่อค่ะ ทุกคนนี่ดูดิเขาจัดไว้ให้อย่างดีมากนะคะ บ้านสุขาวดีอะทุกคนคุณโซจึ้งจริงๆอะ ขอบคุณนะคะ
อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปต่อกันในรอบห้องดำเลยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงเมื่อเข้าห้องดำกันนะคะไป
ไงบ้างคะหลังจากออกห้องดำเรียบร้อยแล้ว
ห้องดำเรียบร้อยโล่งมาก
เป็นไงเจอคำถามอะไรที่มันจี๊ดใจบ้าง
ไม่มีค่ะ สบายสบายชิวๆเป็นตัวของตัวเอง
สบายสบาย
แล้วก็ ทำให้เขาเห็นว่าแบบเราสามารถทำได้จริง
ว้าวแสดงว่าแบบ
ๆมั่นใจ
ปลดล็อกใจเลยไห่ม
ใช มั่นใจทำให้เต็มที่
พรุ่งนี้ก็บนเวทีก็เต็มที่เนาะ
เต็มที่ final เต็มที่ค่ะ
ถามอะไรที่มันจี๊ดใจเราบ้างไหม
มันเป็นคำถามที่ขวัญไม่จี๊ดแต่สิ่งที่ขวัญพูดออกไปอ่ะพี่กรรมการตั้งใจฟังมากพี่พี่ในห้องดำตั้งใจฟังมาก
อ่า อืม
ขวัญทำเพื่ออะไร ขวัญมาที่นี่เพราะอะไร ขวัญมาที่นี่ขวัญไม่ได้ต้องการรางวัลอะไรแต่ขวัญไม่ได้มาเล่นแต่
เออ
สิ่งที่ขวัญได้รับมัน อันนี้ขวัญไม่พาดพิงใครแต่มันคนละบทบาทของขวัญที่ขวัญเป็นโมเดล
อืม อืม อ่า
โมเดลทุกอย่างมันจะไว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 
อ่า
คุยกันเล่นก็เฮฮาไวๆแต่ที่นี่คือไม่ได้ ทุกคนคือ glam มาก แต่ขวัญ glamour
ใช่ เพราะว่าแบบ universe ไงลูก
หนูก็เลยก็อ่ะโอเค มันไม่ใช่ของเราเราก็
เออใช่
มาหาประสบการณ์
ถูกต้องจี๊ดใจให้เราบ้างไหม
จี๊ดมากเลยค่ะแม่ค่ะ
เรื่องอะไรลูก
เป็นคำถามที่แบบหนูไม่คิดเลยว่าจะเกิดขึ้น
ก็คือ
ได้ผู้ชายกี่คน
อีบีโอ้ย
ขอโทษค่ะ
แรงมาก
เป็นนางงาม
เออ เราเป็นนางงามลูกไม่ได้
ถามว่าแบบได้ประสบการณ์ได้อะไรดีๆกลับไปไหม
เออ ได้ไหม
ดีมาก
ดีมากแต่ว่าอยากได้ผู้ชายมากกว่า เอ๊ะเป็นยังไงบ้างลูกออกจากห้องดำแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นห้องดำครั้งแรก ตอนแรกก็ตื่นเต้น แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ ตอนแรกนึกว่าแบบจะต้องแบบซับน้ำตาออกมา
เออ น้ำตาไหลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีคำถามอะไรที่แบบว่าโดนใจเราบ้างไหม
ก็มีเป็นพี่ๆให้กำลังใจมากกว่าค่ะ
เออก็คือวันนี้ก็คือได้กำลังใจเต็มที่เลยพรุ่งนี้ก็พร้อมแบบเดินสับๆ
ใช่
บอกเลยว่ามงต้องเป็นของฉันแน่นอนอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
เลิศมาก เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เจอกันเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ตื่น
คืออะไรอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนแรกเขาเป็นหัวใจเต้นตุบตุบตุบ
ตึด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 ครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรก
ห้องดำรู้สึกน่ากลัวเหมือนชื่อมันไหม
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
เออ
เพราะพี่เขาจอยเขากลัวเรากังวล
เออ
เขาไปเขาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างมาประกวดครั้งแรกก็เล่าไปแล้วก็
มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายไหมตอนนี้หลังจากเข้าแล้ว
เข้าไปแล้วก็สบายใจค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้ก็
แอบถามว่า คิดว่าใครจะได้มง
เอ้ย
ถ้าไม่ใช่เรา
เออ
เราก็ตอบไปเลย
พี่น้ำสดใช่ไหม
ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วว่าหลักฐานมันทนโทษอยู่บนใบหน้า
เออ นั่นแหละนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้สู้เลย
สู้
พร้อมสับแน่นอนออกห้องดำมา
รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงค่ะแม่เพราะเขาบอกว่าสวยมากพรุ่งนี้ขอให้สวยกว่าเดิม
เออ
ขอแบบตีฟ้าฉ่ำ
เพราะเราเป็นดาราสาวท่านหนึ่ง มีคนเปรียบเทียบเราบอกว่าเหมือนน้องเกรซทิตาลี
ใช่ทุกคนเรียกหนูว่า
มิสแกรนด์สระบุรีรู้สึกยังไงบ้าง
ๆก็รู้สึกโอเคดีค่ะ เพราะว่าพี่เกรซเขาสวย
จริง เขาสวยจริงเนาะ
ถ้าเขาเรียกหนูว่าเกรซแสดงว่าหนูก็ต้อง
แปลว่าหนูสวยใช่ ได้ข่าวว่าบอสณวัฒน์แอบจับตามองไว้แล้วว่าใช่อยากได้ไปเป็นดารา
จริงเหรอคะแม่
MGI
ยินดีนะคะ
เออ โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะคะสับๆเลยนะคะลูกสวยๆนะ
โอเค
รู้สึกดีค่ะแบบว่าพี่ดีคุยกันเองมากแบบว่าสามารถคุยได้ทุกเรื่องเลยแล้วเขาก็ถามแบบทุกคำถามที่แบบเว้ยทำไมไม่แม่
ทำไม เป็นยังไงบ้างลูกหลังจากออกจากห้องดำมาป่าน
รู้สึกดีมากค่ะ เป็นกันเองมากทุกคำถามก็คือเขาถามเพราะว่าเขาอยากรู้จักเราจริงๆว่าเป็นยังไงไปยังไงแล้วก็เขาอะรู้ด้วยว่าเราอะนิสัยเป็นยังไงเขาก็เจาะลึกทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วเราเกิดเหตุการณ์ accident เกิดขึ้นทุกคนเป็นยังไง
คือหนูล้มใช่ค่ะล้มแล้วล้มพรม
accident เกิดขึ้น แล้ว มันไหวไหมพรุ่งนี้
มีเจ็บแล้วก็ข้อเท้าพลิกค่ะแต่ว่าก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดสำหรับพรุ่งนี้ค่ะ
เก่งมากสู้ๆนะจะรอดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกหลังจากออกจากห้องดำเราก็หลายรอบห้องดำมาแล้วเนาะคือถือว่าประสบการณ์สูงเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ถือว่ายิ่งเก็บเยอะยิ่งเป็นประสบการณ์เยอะเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆอาจจะแบบวันหนึ่งเป็นวันของเราอย่างเงี้ยก็ perfect มากกว่าเดิมถูกไหมแม่ก็เลยแบบไม่ได้ติดไม่ได้ซีเรียส
เลิศโซจึ้งมากเพราะฉะนั้นจะรอดูในวัน final เดินให้สับไปเลยนะคะ
ใช่ โอเคค่ะแม่ไม่ผิดหวัง
เลิศ bye bye ลูกหลังจากออกห้องดำมารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่า
ว่า
ไปต่อ
ไปต่อ ไม่หยุดอยู่แค่นี้ยังไงปีนี้ต้องไปยืนอยู่บนจักรวาลให้ได้ใช่ไหม
ไม่หยุด อย่าแม่
เลิศมากสู้ๆนะพรุ่งนี้แล้วส่งกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
พรุ่งนี้ final แล้วนะคะทุกคน
ฝากมาเชียร์น้องๆกันด้วยนะคะทุกคนที่บ้านสุขาวดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องก็มาซ้อมกันนะคะทุกคน สำหรับการซ้อม blocking เนาะทุกคนค่ะ เราเจอกันงานกาล่าตอนเย็นนะคะ